จ้าสวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภ วันนี้เรามาดูดวงความรักกันดีกว่าชาวราศีพฤษภไหนดิฉันขอดูก่อนนะคะว่าคุณ จะมีดวงความรักอย่างไรค่ะ พฤษภ ใครที่ดูลัคนาก็มาดูได้นะคะหรือเป็นราศีก็ลองมาดูได้ค่ะอันไหนตรงกับคุณคุณก็เก็บเกี่ยวความสุขความสมหวังไปในไพ่ที่คุณดูนะคะจะดูกี่ครั้งจะดูกับใครจะดูที่ไหนจะดูราศีใดถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันตรงกับคุณ ที่ฉันบอกเลยคุณควรจะรับพลังงานเหล่านั้นไว้กับตัว แต่ถ้ามันมีข้อติดติงอะไรหรือว่าเขาว่าคุณจะเจออะไรเนี่ยคุณก็ฟังไว้ก่อนคุณอาจจะแบบไม่จริงฉันอาจจะไม่เจออย่างเงี้ยคุณจะปฏิเสธไปก่อนได้ส่วนใหญ่อะสุดท้ายเราจะตรงนะคะดิฉันบอกเลย ก็คือเขาไม่อวยไงฮะเขาจะไม่อวยคุณ มาดูกันค่ะราศีพฤษภ ช่วงเดือนธันวาคม ปี 2565 คุณราศีพฤษภ คุณจะเจอสถานการณ์แบบไหน ดิฉันผู้ดูดวงขอเปิดไพ่ให้คุณค่ะในเรื่องของความรัก คุณ รู้สึกว่าความรักของคุณ ดิฉันไม่ได้ดูผิดไปใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ดูให้คุณเมถุนมันก็ออกไพ่ใบนี้ แต่ดิฉันคงไม่เปิดไพ่ใบที่สองซ้ำกันนะคะ ไม่ซ้ำค่ะ ค่ะ ความรักของคุณกับคู่รักช่วงนี้กำลังไปได้ด้วยดีค่ะต่างคนกำลังต่างสร้างสรรค์ความรักไปในทางที่ดีต่างคนต่างอบอุ้มความรู้สึกของกันและกันแต่คุณจะมีความ แข็งกร้าวในตัวมากกว่าคู่ของคุณซึ่งคู่ของคุณช่วงนี้เขาก็กำลังอ่อนไหวในเรื่องความรักสุดๆอ่อนไหวเพราะว่าเขาก็รอการตัดสินใจไม่ถือว่าการรอตัดสินใจค่ะก็ถือว่าเราให้คุณนำพาแล้วกันคุณอยากจะพาเขาไป จุดไหนของความรักเขารอคุณอยู่ค่ะรอคุณพร้อมสั่งการ ป่ะไปเที่ยวกันป่ะไปดินเนอร์ป่ะไปกินข้าวป่ะเจอกันคืนนี้ไหมอย่างนี้ค่ะช่วงนี้คุณจะเป็นผู้นำพาคนรักของคุณ ซึ่ง แฮปปี้สุดๆพฤษภคะช่วงนี้คุณกับเขาก็ ดูดูแล้วเนี่ยก็จะดำเนินกันไปได้ด้วยดี ดูดูแล้วก็คือเกี่ยวก้อยอะไปถ่ายรูป เดินไปดูไฟดูไปเขาเรียกมีความสังสรรค์กันช่วงนี้ คุณกับเขาเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมทั้งคู่เลยดิฉันจะถ่ายดีๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วที่ฉันต้องเปิดเพิ่มค่ะ ซึ่งความรักของคุณพฤษภ ในสมัยก่อนนั้นคุณอะ ได้ เขาเรียกว่าได้ดูใจกันมาพักหนึ่งได้ เห็นความรู้สึกของความรักเป็นเรื่องของการ การแบบ การถูกต้องความถูกต้อง การที่ เดี๋ยวดิฉันเปิดให้ครบว่าในปัจจุบันนี้แนวโน้มความรักของคุณจะไปสานต่อกันแบบไหน ดิฉันคาดว่าคุณเดือนธันวานี้ มันจะมีช่วงหยุดพักผ่อนกัน หยุดพักในเรื่องความรัก คือความรักของคุณอาจจะมี stage ของการคบกันมาในระยะหนึ่ง ซึ่ง stage ตอนนี้ มันสงบสุขเหลือเกิน มันรู้สึกได้ถึงโลกที่ เป็นปกติแล้วอะเข้าใจดิฉันใช่ไหมคะ คือคุณไม่ใช่คนรักหรือคนรักที่มาเจอกันแล้วมีช่วงโปรโมชั่นต่อกันอะแต่คุณเป็นคนรักที่ realistic ต่อกันอะคืออยู่ในชีวิตจริงของกันได้ ซึ่ง ทั้งคุณและเขาอะก็ไม่อาจปฏิเสธความรักซึ่งกันและกันได้เลย เพราะว่าคุณคู่กัน คุณเป็น The Emperor ส่วนเขาเป็น Queen of Pentacles ซึ่งมันอวยชัยอวยพรเหลือเกินสำหรับ คู่ที่ เป็นคู่สมมุติว่าเป็นคู่ชายหญิงเนาะคนหนึ่งเป็นชายชัดเจน คนหนึ่งเป็นหญิงชัดเจน ไม่มีความกำกวมในความรู้สึก คนหนึ่งสายเปย์ที่แท้ทรู อีกคนหนึ่งก็นั่งแท่นบัลลังก์ควบคุมบัญชาอย่างแท้จริง ซึ่งสองคนนี้ดูต่างกันนะคะ แต่ มีความเข้ากันมาก มีความเป็นสตรี และ ชายฉกรรจ์ อย่างแตกต่างกันชัดเจนอะมีความแตกต่างอะถ้าเป็นคู่ queer คู่ queen หรือว่าคู่แบบ LG แบบไหนนะ คุณทั้งคู่อะจะมีความแตกต่างกันชัดเจน จะไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดียวกัน ดิฉันบอกเลยว่า คนที่แตกต่างกันเนี่ยมักเข้ากันได้ โดยแปลก คนที่เหมือนกันส่วนใหญ่ จะดีในช่วงแรกนะ ถ้าคนที่เหมือนกันอะส่วนใหญ่จะดีในช่วงแรก แต่ จะรู้สึกไม่ได้เติมเต็มในช่วงหลังนะ ดิฉันมองแล้วแต่ของคุณราศีพฤษภ คุณจะได้พบเจอกับคนที่มีความแตกต่างกับคุณแล้วเติมเต็มอะเติมเต็มคุณแข็งเขาอ่อน คุณอ่อนเขาแข็งอะไรเงี้ย สองคนก็ประสานความสัมพันธ์ดีแล้วกำลังมองอนาคตกัน แต่ช่วงนี้ธันวาคมนะ ทั้งเดือนแหละ มันอาจจะอยู่ในช่วงของความ สงบเงียบเรียบร้อย อยู่ในความ นิ่งเฉยในเรื่องความรัก แต่ว่าไม่ได้ว่าเพิกเฉยนะ เขาเรียกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอะคุณไม่จำเป็นจะต้องหาชุดสวยๆไปเดทกับเขา เวลาไปเดทกับเขาคุณใส่ชุดnormal ของคุณเลย ชุดที่อยู่บ้าน แล้วก็เลี้ยงหมาออกไปได้ ไม่ต้องมานั่งใส่กระโปรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วอะ แล้วสุดท้ายนะหนู ดิฉันก็ขอบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ของความ ความลงตัวที่ถูกจัดสรรมา คุณถูกจัดสรรมาให้เข้าคู่กันอะ ซึ่งตรงนี้คุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าอ้าวทำไมฉันเลือกเขาล่ะหรือเขาทำไมเลือกฉันอะ สองคนน่ะดีพอกัน นะคะ ดีพอในระดับเดียวกันด้วย คุณถึงเข้ากันได้ แล้วสุดท้ายนะถ้าตอนนี้มันเฉยๆนะเพราะว่าต่างคนอาจจะ มีความรู้สึก ไม่เอาเปรียบกันอะมีความรู้สึก เหมือน นิ่งนิ่งกันบ้างแต่ในเรื่องความรักถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ไปเดือนธันวาหรือว่าช่วงเดือนนี้แหละคุณจะได้ แนวทางสู่การพัฒนาความรักไปอีกหนึ่งขั้นบอกเลยว่าคุณราศีพฤษภคุณจะเจอถ้าคุณกำลังเริ่มคุยคุณจะได้คอมมิตเมนต์ ถ้าคุณเป็นคู่รักคุณอาจจะ พบเจอกับ การขอ การ เวดดิ้ง การแต่งงาน และถ้าคุณ เป็นคู่รักกันแล้วเนี่ยคุณอาจจะ ได้บ้านได้ลูก ความรู้สึกในอนาคตถึงความเป็นครอบครัวกำลังจะมานะคะ คนที่อยากได้ครอบครัวอันแสนสุข มันกำลังจะ เข้ามาอยู่ใน stage ความรักของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอเปิดอีก 3ใบเพื่อที่จะดูว่า ในความเงียบงันเหล่านี้หรือว่าปัจจุบันที่คุณกำลังจะพบอยู่กำลังพบเจออยู่เนี่ย มันมีสาเหตุจากอะไร คือทั้งคู่ก็รักกันดีดูแบบว่ามั่นคงต่อกัน แล้วก็ ยังจะชวนกันไป ไปไหนต่อไหนได้ดีเหมือนเดิม มันมีการปัญหาอะไร3ใบนี้ดิฉันไม่ได้อวยชัยไม่ได้อะไรเลยแต่มันขึ้น Queens Queens และ King ค่ะเดี๋ยวฉันให้ดูใกล้ๆนะคะ ความรักของคุณ สาเหตุของการที่ช่วงนี้ความรักมันไม่ได้สวีทวิดวิวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณสองคนกำลังดำเนินแผนการในการพัฒนา ความมั่นคงของชีวิต ดูสิคะดิฉันได้ไพ่อะไรมา บอกเลยว่าสาเหตุตอนนี้ที่คุณกำลังแบบ ช่วยกันทำมาหากินหรือว่าช่วยกันคิดโครงการเพื่ออนาคตของคุณทั้งสองเนี่ยมันฉันไม่ได้วางไพ่นะมันหยิบออกมาจริงๆคุณราศีพฤษภ เมื่อก่อนคุณสองคนก็เป็นคู่คิด คู่ปรึกษากันที่ดี ความรัก มีให้กัน ร่วมกันแบบพัฒนาความรักนี้มาจนสุดทาง สุดๆ ไม่ได้สุดทางหรอก สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มคบกันหรือคบกันแล้ว หรือว่าการเป็นคู่สามีภรรยา คุณสามารถที่จะมีอะไรก็ปรึกษากันได้ คุณสามารถปรึกษากัน แล้วคุณจะแก้ปัญหาด้วยการแบบเป็นทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านที่ดี คุณสองคน จะช่วยกันน่ะ อุ้ยดิฉันอยากเจอคู่แบบนี้ อิจฉาชาวราศีพฤษภคิดบอกดิฉันบอกเลยว่า ช่วงนี้คุณสองคนเป็นหนึ่งอันเดียวกัน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะ move ไปสู่ความมั่นคง คิดเรื่องของอนาคตแล้วค่ะ ช่วงท้ายปีนี้คุณคงจะคิดในเรื่องอนาคตที่จะสร้างอะไรสักอย่างร่วมกัน หรือไม่จะเป็นทางธุรกิจก็เป็นความมั่นคงของอาจจะเป็นของบุตรหลานหรือของการเติบโตของครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน สร้างเรือนหอ หรือว่าการคิดที่จะมีแผนการ ทำงานร่วมกัน คุณทั้งสองคนเป็นคู่มิตร คู่ที่ปรึกษา คู่ชีวิตกัน ถ้าคุณเจอคนแบบนี้แล้วคุณ ถือว่าคุณโชคดี แม้ว่าความรักในช่วงนี้มันไม่ได้หวานนะ แต่ความรู้สึกข้างในลึกๆของคุณทั้งสองคนน่ะ มันอิ่มเอมหัวใจอยู่แล้ว ดิฉันเชื่อว่าใน อนาคตอันใกล้เนี่ย เดี๋ยวคุณก็ได้ เขาเรียกว่า ก็ได้อยู่ร่วมกันอยู่แล้ว ก็ได้ปรึกษากันอยู่แล้ว คุณทั้งคู่มีการวางแผนที่ดีมากเลย คุณไม่ได้ คบกันแบบเล่น คุณไม่ได้มาคบกันเล่นๆ คุณมีความจริงจัง ทั้งใน คนที่ยังไม่มีคู่เนี่ย คุณก็สามารถมองถึงความมั่นคงของความรักของคุณได้เหมือนกัน อย่างคนที่ยังมองหาคู่อยู่เนี่ย คุณ เอางี้ค่ะ ถ้าคนมีคู่มันทายได้เลย มันทายว่าคุณน่ะดีพร้อม คุณอาจจะ drop ในเรื่องความหวานลงไป แต่คุณจะสมบูรณ์ในด้านจิตใจลึกๆเลย คุณเต็มอิ่มเนาะ แล้วตอนนี้คุณก็กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือมีสร้างบ้านสร้างเรือนหอสร้างงานด้วยกันเป็นที่ปรึกษากันที่ดีเนี่ย คู่ชีวิตที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ปรึกษากันได้นะคะ คือถ้าคนโสดคุณก็คิดไว้เลยเนี่ย ถ้าตอนนี้ฉันมีคู่เนี่ย คู่ของฉันจะดีพฤษภนะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่แล้ว คนคนนั้นเป็นที่ปรึกษาคุณได้เนี่ย มัน ก็น่าสนใจจริงไหมคะ หลังจากเหตุการณ์ที่คุณได้มีการปรึกษาคิดคำนวณ หรือไป ร่วม ดูเขาเรียกเก็บข้อมูลต่างๆมาแล้วนะสุดท้ายในเรื่องความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไร คุณทั้งคู่ก็ อาจจะ ในเรื่องความรัก สุดท้ายมีการสรุปหลังจาก เดือนธันวานี้ มวลรวมก็คือ คุณพยายามกันมากพยายามที่จะเป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีและพยายามที่จะเป็นคู่รักที่ดีต่อกัน อนาคตคุณก็วางแผนด้วยว่าคุณก็จะเป็นแบบนั้นให้ได้ หลังจากนั้น คุณจะรู้สึกถึงความ เขาเรียกอะไรคะความเป็นตัวของตัวเองในเรื่องของ การกระทำแล้ว ซึ่งเราเนี่ยคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่เด็ดเดี่ยว คุณจะทำมันคุณจะทำแบบเด็ดเดี่ยวเลยคุณจะอาจจะแข็งค่อนข้างแข็งในช่วงนี้เรื่องความรักนะ ความหวานเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแต่เรื่องทำจริงอะ ทำเพราะความรักเนี่ยทำแน่นอน ดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะทำเพราะลูกหรือทำเพราะครอบครัวอย่างไรแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่เนี่ยก็จะมีความจริงใจให้แก่กัน จะมีความซื่อตรง เขาอ่ะเป็นคนที่ หลังจากเราได้คิดทบทวน สิ่งต่างๆในเรื่องความรักหรือที่ผ่านมาในเดือนที่ผ่านๆมาแล้วในเดือน ธันวาเนี่ยน่ะ บอกเลยว่ามันอยู่ที่คุณแล้วแหละคุณจะมีความ ผ่อนคลายในเรื่องความรักแค่ไหน คุณจะมีความ งดงามสวยงามในเรื่องความรักแค่ไหนเนี่ย อันตัวของคู่รักของคุณเนี่ยเขายินดีอยู่แล้วเขาเป็นคนที่อิ่มเอม เจ้าชู้กุ้มกิ่มแต่จริงๆอันนี้ไม่ได้ทายในเรื่องนั้นนะคะ หลังจากนี้ ถ้าแผนการที่คุณคิดทั้งคู่เนี่ยได้ดำเนินไปจนสุดทางแล้วเนี่ยรู้สึกคุณอาจจะจริงจังคุณจะเป็นรู้สึกจะจริงจังมากขึ้นจากธันวานี้นะคุณจะรู้สึกจริงจังในเรื่องความรักมากขึ้นกว่าเดิมส่วนในด้านคู่รักของเขา เองเนี่ยเขาเห็นคุณจริงจังแล้วเขาก็สบายเขาจะรู้สึกสบายขึ้นรู้สึกลันลาขึ้นเขาอาจจะมีความแบบ น่าหมั่นไส้สำหรับคุณนะว่าฉัน ทำไมในเรื่องความรักฉัน ต้องทำอะไร ฉันต้องทำอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมเธอทำไมดูสบายสบายอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกนั้นนะแต่ทั้งคู่พอมันมาได้ balance กันแล้วเนี่ย ก็จะมีแต่ความจริงใจให้แก่กันน่ะ ต้องเป็นเพลงของใครอ่ะ เพลงของคุณราศีพฤษภเนี่ย ฉันขอมองก่อนนะ อ่ะมวลรวมคืออาจจะมีอ่อนหวานกันบ้างอ่อน <laughs> ก็คือน้อย อ่อนทางด้านความหวานกันนะช่วงพฤษภช่วงเดือนธันวานี้ แต่คุณ จะน่าอิจฉา กว่าราศีอื่นใด ในเรื่อง ของแต่ละคนน่ะความมั่นคงอ่ะคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณ จะได้ เป็นจริงเพราะว่าคู่รักของคุณคือคู่รักจริงๆในชีวิตอ่ะไม่ใช่คู่รักต่อนยอนที่ว่าคบ แล้วไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนี่ มาความจริงใจกันเน้นๆเลยช่วงนี้คุณเจอคนจริงใจเขาแล้วแต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เท่านั้นเอง มันก็เป็นเรื่องของความคิดที่อยากให้สำเร็จในเรื่องความรักมากๆนะคะ ก็ แนวโน้มความรักก็คือมวลรวมแบบนี้ คุณซึ่งเป็นผู้นำทางด้านความรักเขาเป็นผู้ตามทางด้านความรักส่วน คุณทั้งคู่เข้ากันได้ดีแต่อาจจะอ่อนโยนน้อยไปหน่อยอ่อนหวานน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็ยังไปปิกนิกกันก็ยังไปสังสรรค์กันก็ยังอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันจึงได้วางแผนงานในอนาคต เพื่อสร้างครอบครัวตั้งแต่อดีตเลยคุณก็ยังคุยกันเรื่องนี้ปัจจุบันคุณก็ยังคุยกันและอนาคตคุณก็กำลังจะสร้างแผนงานนั้นซึ่งพอมันลงตัวแล้วเนี่ยคนที่จะดูเข้มแข็ง กว่ารู้สึกจะเป็นคุณ คุณจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวตัดสินใจให้มั่นในเรื่องความรักว่าจะเอาอย่างไรหรือว่าจะสร้างไปในทิศทางไหนมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะคุณราศีพฤษภมันไม่ได้อยู่ที่เขานะเพราะเขาเนี่ยตามคุณอยู่ ซึ่งเขาก็สบายตัวแหละ อนาคตคือเขาจะความรักของเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณเนี่ย เขาแบบวางใจอะวางใจกับคุณแล้วอะซึ่งตัวคุณราศีพฤษภมันอยู่ที่คุณแล้วนะว่าคุณจะ เอาหรือไม่เอาจะไปต่อหรือไม่ไปต่อแต่ความรักของคุณก็ดูดีดูดีทีเดียว นะคะสุดท้ายแล้วธันวาก็คือคุณยังไปต่อกันนะแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ยังจะไปต่อในปีหน้าอย่างดีเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีในเดือนมกรานะคะช่วงนี้คุณก็ปรึกษาหารือกันในทุกๆเรื่องไปก่อนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเป็นเพื่อนกัน ดิฉันก็ขอสรุปมาประมาณนี้แล้วกันค่ะขอบคุณนะคะคุณราศีพฤษภที่รับฟังค่ะ